โอ้มาใส่เลยครับแม่มวยใหม่ครับมวยใหม่ แม่ชกมาก็ประมาณสี่ห้าไฟครับ โอ้ยแข้งขวาครับ แม่มา แม่ทีมงาน อาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุลนะครับ ห้ายกนะครับคู่นี้ชกสองพักสองนะครับ
วันที่วันที่หนึ่งวันที่ห้าที่ผ่านมาทีมงานนายกกิน
ชนะยกชุดแล้ววันนั้นนะถูกฉลกกับประตูแต่วันนี้ต้องถามไปที่แดงแล้ว ต้องถามไปที่แดงแล้ววันนี้
ใหม่พอๆกันนะอาจารย์อ้วนนะ
ใหม่พอๆกันใหม่พอๆกัน
โอ้แม่ขึ้นบนครับจ่อล่างอยู่ดีๆขึ้นบนครับ
อ้าว นี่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 ของแท้เลยคู่แรกนี่ อ้าว บรรดาเซียนเดินสายนี่ก็เริ่มขยับแล้ว ทีมงานนายกกินทีมงานสจิตประเสริฐเอา
เอาแล้ว
โอ้ยเข้าปลายทางพอดีเฮ้ย
แม่ยังให้โอกาสยังให้โอกาสยังให้โอกาส
โอ้ยังไม่นับยังไม่นับเอาอยู่ไม่อยู่อาจารย์อ้วน
ยังให้โอกาสอาจารย์รุ่ง
อยู่ไม่อยู่ครับเอาขึ้นบนอีกแล้ว
โอ้อีกแล้ว มองเก่าแล้วมองเก่าโอ้โห ของสูงของสูง
โอ้ต้องบอกว่าไฟสูงจริงๆครับ
เออ
โอ้โห วันนี้ หมื่นสองคู่นี้หมื่นสอง หัวใจเต็มร้อยครับเจ้ารายนี้
โอ้การคอย
เล่นของสูงเลยเอาคนหนึ่งกันคอคนหนึ่งล่าง
อ้าวตลาดหลักทรัพย์ก็ว่ากันไปครับ
แม่ยอดเพชรเทพฤทธิ์เอาไล่ไปต่อเลยครับเลิศฤทธิ์กับจอมศักดิ์เตรียมพร้อมเบิกนวม
เบิกต้องเหมือนตำรวจจังหวัด
เอาคู่ที่สามเป็นเดี่ยวกับทางฝั่งภูพยัคฆ์ คู่ที่สี่เป็นจันเจ้ากับเพชรน้องแซนวิชคู่ที่ห้าเป็นจงอางดำกับฮีโร่ คู่ที่หกดาวประกายกับไฟป่าคู่ที่เจ็ดเพชรสีแก้วเพชรนาทีคู่ที่แปดเพชรสยามเพชรก่อพงคู่ที่เก้าเพชรน้องเตยกับเพชรตังเมคู่ที่สิบเพชรสยามกับเหล็กไหลสิบเอ็ดพยัคฆ์โคกับเพชรแท้ เหลือนั้นรอทางโปรโมเตอร์จะเอามวยคู่ ที่ คำเอกรองนะครับจะอยู่ยังไงเดี๋ยวค่อยรอดูเอาสิบเอ็ดคู่นี้ก่อน
อ้าว อ้าวหมื่นสองพันนะครับคู่นี้ครับ เราเสือโคกกับทางด้านของกันทรารม แทงให้สูงไอ้หนูแทงให้สูงนะ เดี๋ยวจะเป็นแม่ไม้ทำลายพันนะ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่จุดนั้นได้ห้ามแทงครับ ฝั่งน้ำเงินนี่นายกสิทธิ์อินคำชาลีครับมานำทีมวันนี้ อ้าวปีเบาลงนิดนึงเบาปีลงนิดนึง เบาเสียงปีลงนิดนึง ฝั่งบ้านไผ่แตะตับแย่ โหซอยตัน โอ้วิทย์ใจชอบอย่างนี้ครับต้อนรับด้วย เอออ่ะ หมื่นสองหมื่นสอง สงครามเข่ากันแล้วครับหมดยกที่สองนะครับ ผู้ต่อไปนะครับเลิศฤทธิ์สอนครตูมกับต้อมศักดิ์แจ้งยอดด้วยนะครับผู้สามนี่เดี่ยววางแล้วสามพันในภูมิพยัคฆ์เก็บมา
เอาแจ้งไปที่คัมภีร์เทวดาสอนนครตูมครับถ้ามาแล้วแจ้งด้วยเพราะว่ายอดสุวิทย์ศักดิ์ศรีพนเอาหรืออยากจะทราบว่าเข้ามาหรือยังถ้าเข้ามาจะให้อยู่คู่ที่สิบสองครับเพราะว่าทางยอดสุวิทย์พรุ่งนี้ติดธุระด่วนครับ อ้าวว่าจะชกในรายการถวายวัดไปเลย ถามไปที่คัมภีร์เทวดาเอาช่วยแจ้งด้วยครับทีมงานคัมภีร์เทวดาช่วยแจ้งด้วยถ้ามาช่วยแจ้งด้วยนะครับเดี๋ยวจะจัดคิวให้เป็นคู่สิบสอง รีบด่วนเลยครับต่อยกับยอดสุวิทย์ศักดิ์ศรีพนเอาหรือว่าอาจารย์สุวิทย์ กันศัตรูเอาวันนี้จะชก ถวายเป็นกุศลให้กับทางวัดเลยช่วยบุญช่วยบุญ
ยกสามครึ่งทางครับ แดงนี้จากเหล่าเสือโคกทีมงานสอจิตประเสริฐครับมวยใหม่ ได้ช่วงได้ลอยครับ อย่าหมดนะอย่าหมดนะ ยอดเพชร โอ้เตะขวาเอาเข้าซ้าย เออล้มไปแล้ว ทีมงานนายกสุจินครับแม่ทำมวยมาสู้แข็งแกร่งแข็งแรงครับ มีเจ้าเจเจครับแม่เป็นเทรนเนอร์ เอาเสียงปีเบาลงนิดนึงเสียงปีเสียงปี อ่าปีแรงเกินครับโอ้โหเอา อย่าหมดนะอย่าหมด
อ่าโอเคครับปีประมาณนี้แหละครับพอดีอ่าปีประมาณนี้แหละ
ความยาวครับ เลาะไปเรื่อยครับเทพนิต หมดยกที่สามครับอ่ะแก้เกมกันต่อครับ คู่ต่อไปก็มาวางเลยครับเดิมพัน ต้อมศักดิ์วางแล้วหนึ่งพันเลื่อนฤทธิ์ให้เก็บมาหนึ่งพัน
คู่ต่อไปเป็นเลิศฤทธิ์กับต้อมศักดิ์แล้วก็คู่ที่สามเป็นเดี่ยวสิทธิสารวัตรเพิ่มกับภูพยัคฆ์ คู่ที่สี่เป็นจันเจ้ากับเพชรน้องแซนวิช เอาต่อมายกที่สี่ครับของยอดเพชรกับทางด้านเทพฤทธิ์ไปกลับที่หมื่นสอง คู่นี้พลิกไปพลิกมาตลอดครับ แล้วก็คู่ที่สามก็เตรียมให้พร้อมครับเดี่ยวกับทางภูพยัคฆ์ เอาแจ้งไปที่คัมภีร์เทวดาด้วยถ้ามาแจ้งด้วย
อ่า อ่าวันนี้ก็ต้อนรับพี่เตี้ยสแตนเลสครับ สอนชัยสุขใจโปรโมเตอร์วันที่สิบสามที่บ้านสามขาตำบลเสียวโพธิ์ศรีสุวรรณ นี่แฟนๆไปเจอกันครับปีใหม่ไทย มวยปะทะปีสดผู้ใหญ่เสงี่ยมมั่นใจครับตุลาการจากช่องสามครับออสลูกชายคนโตตัดสินเอาขวามา ยกที่สี่ครับหมื่นสอง นี่ขวางแล้วเอาเตะขวาพับไว้ท้อง เอาขวา แหมถูกคู่กันครับแม่หัวใจดีครับเทพฤทธิ์แม่แกชนไม่ยั้ง นี่ขุนเข่าลำน้ำมูลครับแม่ฝั่งมูลฝั่ง ตำบลบัวน้อยรอยต่อกับยางชุมน้อย นี่ขวามาเอาซ้ายคืนขวาซ้าย พยายามหักหักเอาลงจนได้ โอ้แข้งขวาไป เอาเข่าขึ้น ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขึ้นขวามา เอา อ้าวลงไปอีกแล้ว อ้าวทีกับมัด อย่าหมดอย่าเหี่ยวนะ ทำได้ทำเลยครับทำได้ทำ แข็งแรงจริงๆเทพฤทธิ์เอาอีกแล้วหมดยกที่สี่ คู่ต่อไปนี่ต้อมศักดิ์กับเลิศฤทธิ์เลิศฤทธิ์นี่มารับส่วนเกินคืนนะครับต้อมศักดิ์สู้หนึ่งพัน ต้อมศักดิ์สู้หนึ่งพันเลิศฤทธิ์มารับส่วนเกินคืน แล้วก็คู่สามนี่เดี่ยววางแล้วสามพันนะครับ เดี่ยววางแล้วสามพันให้ภูมิพยัคฆ์เก็บมาสามพัน
อ่าแล้วก็คู่ที่สี่เป็นจันเจ้ากับเพชรน้องแซนวิชก็แจ้งยอดครับ จงอางดำฮีโร่คู่ห้าอามา
เอายกห้ายกสุดท้าย อ่าดูว่าจะมีการพลิกล็อกอีกไหมอ้าว อ้าวไม่แน่ไม่แน่ ทำได้ทำเลยครับทำได้ทำเลย ไม่ต้องประยุทธ์เอา เอาใกล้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 เอาเพื่ออีกแล้วอยู่ห่างแล้วมันมืด เอ้มั่นใจแล้วครับเทพฤทธิ์ตอนนี้ ขวาไปทีนึง ยกห้ายกสุดท้ายแม่คู่แรกเปิดหัวมาในหมื่นสองนะครับแฟนๆต้องยอมรับครับไอ้หนูอนาคตไกลครับแม่มีอนาคตด้วยกันทั้งคู่ครับ ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับ ลูกหลานนายขนมต้มครับ เอา <laughs> มัดนวมยังไงนวมหลุดไปแล้ว นวมนี่ก็เทปพันนวมด้วยนะครับมีไหมทีมงาน โอ้ยแม่เกือบก้านคออีกแล้ว เออ เอาเอาอีกเอาอีกจะพึ่งเต้นทั้งสองฝ่ายเอาให้เอาให้หมดยกไปเลย เออมันจะได้ตัดสินง่ายครับ นี่เกมช่วงปลายยกครับ นี่วืดอยู่ห่างครับมันมืดอย่างนี้ โอ้แข้งขวาครับแม่พอใกล้นี่ก็พอได้ครับนี่เข่าวงในลูกขยันครับเทพฤทธิ์ หมดยกสุดท้าย ต้อนรับท่านดรช้างครับอภิชาระยับศรีด้วยนะครับ ตอนนี้ท่าน เดินทางมาถึงแล้วนะครับ